แนวคะ
คุณม่อนครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับตลาดในตอนนี้ค่ะ
ก็ยังไม่สุดนะฮะยังไม่สุด
ยังสู้กันอยู่ข้างบนล่างอยู่เนาะ
ใช่ครับยังไม่สุดเพราะว่าคือจริงๆแล้วสัญญาณ
อืม
กราฟมันก็ไม่ดีอยู่แล้วมันก็ต้องปรับฐานให้สุดก่อน
<laughs> ค่ะ
นะครับ
เป็น divergence กันมา
สุดมัน สุดก็ประมาณ1560 หนึ่งระหว่าง1540ถึง1560ถึงจะสุดครับโดยประมาณนะฮะเพราะว่า
<laughs> อ๋อ อ๋อของพี่สุดตรงนั้นนะฮะ
อย่างประมาณผมว่าประมาณนั้นเนี่ยเพราะว่าลากเส้นมามันจะเจอเส้นตรงนั้นที่มันลงมาแตะแล้วอาจจะเด้งตรงนั้นได้
อืม ค่ะค่ะ
นะครับเพราะเรื่องของทรัมป์มันก็เป็นเรื่องที่ยังต้องมีปัญหากันอยู่
อ๋อค่ะต่างประเทศ
นะครับมีปัญหาอยู่นะฮะ แล้วก็เมื่อวานให้อะไรเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆอะไร IFS
IFS ค่ะ
ยังดีอยู่เลยครับยังชอบอยู่เลยครับหุ้นตัวนี้
ยังยืนสู้อยู่นะฮะ
หุ้น PE ถูก PE ต่ำผลประกอบการดี
อ๋อค่ะ
นะฮะผมเชื่อว่า IFS ไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่แน่นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ เดี๋ยวตัวนี้ดูตัว อันนี้แค่ส่งข่าวตัวสตาร์เนี่ยสตาร์ขึ้นมาแรงสตาร์ดาว
หุ้นสตาร์
ขึ้นมาแรงเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเราตามข่าวดูจะมีกลุ่มทุนใหม่เข้ามาถือหุ้น
ค่ะ
นะฮะนี่ก็อ่านข่าวให้ฟังนะครับ ทีนี้ถ้าตัวที่แนะนำวันนี้เป็นตัวที่คาดว่าผลประกอบการจะออกมาค่อนข้างแรงในไตรมาสที่4นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่
อืม
เขาดีมาตั้งแต่ช่วงต้นปีทำดีมาทุกไตรมาสเลย นะแล้วก็ไตรมาสช่วงครึ่งปีเนี่ยเขาได้งานมาก้อนโตแล้วก็จะรับรู้
ค่ะ
Q3 บางส่วนและ Q4 ก็จะรับรู้เยอะด้วย
ค่ะ
ผมคิดว่า Q4 จะเป็น Q ที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับแล้วก็ปี 60 จะโดดเด่นกว่าด้วยเพราะปี 60 เขามีงานต่อเนื่องมานะตัวนี้พูดชื่อรู้เลย Wiik and Hooklen ครับ
ซิลิง อ๋อแนะนำวิกเกอร์วิกแอน ฮุ
Wiik and Hooklen นะฮะ
กเล่น WIAK ค่ะ
WIIK ครับงานหลักๆเขาก็มีงานที่เกาะสมุย
อืม
นะงานที่เกาะสมุยการวางท่อนะฮะ มูลค่า900 ล้านก็ทยอยส่งมอบอยู่แล้วก็ งานจัดการระบบน้ำอันนี้20 ปี นะครับแล้วก็ เข้าใจว่ามีการจัดการระบบได้งานระบบน้ำเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งถือว่าตัววิกเนี่ย ผลประกอบการจะค่อนข้างจะโดดเด่นทีเดียวนะฮะแล้วก็ เป็นหุ้นที่ PE ไม่ได้แพงเลยนะคุณม่อนนะตัววิกนะฮะ PE ไม่ได้แพงเลยตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาโตเยอะ
ค่ะค่ะ
PE 14 ครับนะ14ถือว่าเป็นหุ้นรับเหมา จะเป็นหุ้นรับเหมาแล้วขายของด้วย งานของเขาคือ 50% ขายของขายท่ออีก 50% คือรับเหมาและมีท่อใต้ดินด้วยนะรับอานิสงส์ท่อใต้ดินด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้หลายเด้งครับตัววิก ติดไม้ติดมือไป นะครับให้แนวต้านอยู่ที่ 5.80 นะครับแนวหลุดครับไม่ควรหลุด
ค่ะ
5.30 ครับ
ค่ะ
นะวันนี้ให้วิกหนึ่งตัวเอาแม่เอาลูกได้เลยวิกวหนึ่งก็ได้ตัวแม่ก็ได้วิก นะครับติดมือไปครับคุณม่อนครับ
โอเคค่ะ
นะครับ
อืมได้ค่ะพี่
ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะอ่ะก็เป็นข้อมูล